ไม่มันนี่เบิ่งดูครับ ขนาดมือกล้องยังได้จับเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตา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 ยคุณนะครับโอ้ เดี๋ยวปลาไปไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวกลับมาใหม่ เร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจับดีๆสอดเงือกดีๆ
จับเอาเงือกมาเลย
เอาเงือกดีๆเลย
ต้องจับมาทันแล้ว
เอาเงือกเลยอุ้ยเอาพ่อมานี่โอ้ใหญ่ๆเลยอ้วนๆเลย เอา จับจับ ได้อีกแล้วครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาเอาลุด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 
อ่าเนี่ยได้สองมือได้แบบนี้
วัดโถสองมือจับปลาสองมือครับเบิ่งใด
มาคอปลาเก่งเบิ่งกันมึงดูมึงดูมึงดูปลาคอปลาเก่งเบิ่งกันน่ะ
เบิ่งดูเบิ่งดู ครับเบิ่งดูครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับ พามาสูบปลาครับผมอยู่หนอง อัน เสียเกครับผมนี่เสื้อแดงนี่ใส่หมวกนี่พากันกินข้าวกันนี่
กินข้าวครับ
กินข้าวกินน้ำกันนี่เจียวบองกับปลา
เอายังไม่การเปิด
นางแบบ
ทอด
วิดีโอคอลนี่ได้นี่บ่
ก็มีนางแบบนางแบบนางแบบ
ไหน
นางแบบนางแบบ
อ๋อนี่
จะมาทายเถอะ
นางแบบนางแบบ
โอ้บางบางใดนั้นมาบ่มามาบ่ทันเพิ่นดึงปลาปะดึงปลาไหลโอ้ยนี่พญาชาติจับก้อนนี่ครับผม
มาท่านครับนี่ปลาไหลครับนี่ปลาไหล นี่ปลาไหลครับแล้วนะ โอ้โหโอ้โห
มึงโน่ เฮ้ยพูดนะปาดตัวบักใหญ่มาบ่ทันครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกครับผมนี่
นี่ครับของแท้ครับ
เอาพะเนี่ยซะกูอยาก้หัวผู้หาย
เอ ย
แท้เลย
ครับ
ผู้หายกับผู้หายนี่
มือปลาไหลครับ
อ้าวเชี่ยนครับตั้ม
โอ้ สามตัวโลได้รุ่นนี้เนาะ
อ่าหมดแล้ว
สามตัวโลได้นี่
อันนี้แค่แค่ลูกคนซื้อ
ครับปาด อันนี้เพิ่งเรียกน้ำย่อยไอ้ซื้อปลาไหลครับผม
นี่เราจะมาถ่ายจะมาไล่สดแถวนี้เลยจะมาไล่สดตอนไหนนี่เลยบ่มา
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำใกล้บกไป นี่ดังไฟไว้ท่าแล้วครับ นี่ครับน้องนี่ครับผมคนว่าป่าหลายหลายบอลตื่มตามตื่มตามอยู่ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเฮา สูบลงให้หน้านี่เพิ่นสิเฮ็ดหน้าปังครับผมนี่ อันนี้เพิ่นเผาเครื่องแล้วเพิ่นเฮ็ดหน้าปังครับ โอ้เครื่องน้อยโพดเครื่องลุงชิน เครื่องลุงชิน ข้าวเดียวแล้วว่าซั่น ข้าวเดียวบ่พูดแล้วน้ำยังหลายอยู่ดิ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ ว่า มันสิ น้อยหลายสำใดป่าแต่ว่าช่วงป่าหลายเพราะว่าเพิ่นทิ่มไม้ทิ่มหยังลงไปอะนะ เพิ่นดึงปลาไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็สิหาปลาไหลต่ออีกอยู่ครับผม จักหน่อยนี่ละเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวสิ เฮามาเบิ่งว่ามันสิได้ปลาไหลจักโตได้ปลาใหญ่ปลาน้อย <laughs> มาเบิ่งน้ำ
ไอ้งงไฟอยู่จวดจวดอยู่นั่นน่ะ
ปลาเป็นตาหลายบ่ปลา
ได้หลายอยู่มันหลายเติบอยู่
มันบ่อนมีแต่ปลาใหญ่เนาะมันไก่ซ่าหน่วยใหญ่เนาะ
แม่น แม่น มันนั่นอยู่ป่ามันแก่นอยู่
หูปลาไหลก็สิบ่หลายอยู่เด้ดินดินบนบ่แก่นแม่ค่อยสิว่า
เมื่อเที่ยงมันแล้วนี่ปลาไหลอยู่นี่
อยู่นี่
นี่แข้งอยู่นี่
เอาแพงเดี๋ยวสิเบิ่ง
เออ
เดี๋ยวถ่ายเพิ่นเบิ่งนำ ครับนี่เซียนปลาไหลครับผม เราผู้หาปลาไหลโดยเฉพาะเลย
นี่ละ
โอ้ มันคืออันพุงปลาแต่เนาะ
เดี๋ยวมันคักเหรอพูดอ่ะ อะไรนี่นะ
ไอ้สมซื้อกับวาเซียนปลาไหลเนี่ยเป็นยัง
อ้ยของแท้เนี่ยแม่เว้ย
ใส่เวท เวทก็ใส่คักแล้วมาบัดนี้มาเบิ่งเพิ่นแทงครับผม
แม่น
กำลังสูบน้ำออกนี่
แทงโชว์แทงโชว์ด้วย
นี่ติหูปลาไหล
แม่น
นี่ครับเพิ่นว่าหูปลาไหลครับเบิ่งเอา อ่ะเดี๋ยวเพิ่นสิแทง หูปลาไหล แทงปลาไหลครับ เฮ้
มีมาหลายใครเนี่ย
ถ้าหินหินบ่หลายนี่เรียบร้อยเลย คันเพิ่นว่าแทงยามแทงถึกปลาไหลนี่เพิ่นว่า
นี่นะ
แหลมนี่มันสิมันสิเปออกข้างเลยแม่นบ่
เรียนเลย
มันสิเปออกข้างไปเลยปลาไหลมันสิดึงเลยครับผม
แม่น
แต่สำหรับไผบ่เคยแทงปลาไหลนี่เบิ่งคลิปนี้ครับผม <laughs> เห็นแต่เพิ่นแทงว่าเออเพิ่นคือแทงได้ว่าซั่น ถามผู้เชี่ยวชาญแล้วว่าถ้าแทงถึกปุ๊บนี่ อ่านผู้เพิ่นหาตลอดนะเพิ่นว่าแหลมนี่พอแทงลงไปปั๊บถึกปุ๊บนี่
เรียนเลยแล้วปวด
แหลมสิแล่นไปพวดเลยเพิ่นว่ามันสิแล่นออกข้างที่ว่าทางปลาไหลมันไปนะ บัดนี้มันก็สิดิ้นอยู่ว่าเซาแม่นบ่
แม่น
แหลมนี่ก็สิติงบ่เซา
แล้วยังยังยังเลย
อ่า เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเบิ่งช็อตเด็ด <laughs> ปลาไหลสามตัวโลเด้ มีแต่ลูกมันบ่มอนที่ที่ไรเนี่ย
แม่น
ยังบ่ได้แม่ใหญ่มันอยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่ใหญ่มันครับ ว่าสิได้หรือบ่ได้รุ่นไปน้ำกัน ถ้าเบิ่งมัดมือละมื้อนี่ นี่ แม่นฮู้วะน่ะ
โอ้
เอาถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
มันหลายมันหลาย
จ้าครับนี่ครับเดี๋ยวเจ้าน้อยก็ได้กินปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่นี่ที่ถูกกันบ้านนี่ที่ฮอดบัวแดงบัว แดงแกงส้มสุดยอดครับของเมืองไทยเฮาครับของเมืองไทยครับวิธีอีสานนี่ที่ละหากินหาอยู่
ยอด
แบบไทยบ้านไทยบ้านนะครับ
<laughs> ครับ
ป่าธรรมชาติไม่ได้ปล่อยครับไม่ได้ปล่อยครับมันมาเอง
ไม่
น้ำมานะจังซี่นะครับ
ช่วงนี้ก็เดือนธันวาเนาะธันวา
ครับผม ที่เลยสุดยอดครับสุดยอด
นี่ได้ช็อตเด็ดเนาะถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งต่อครับ ถ้ารุ่นปลาคอใหญ่
เดี๋ยวมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ ปลาช็อกเกอร์
มีปลาจ็อกเกอร์พร้อมบ่ ไม่
บิ๊กเซอร์ไพรส์ด้วย
<laughs> ที่ตมลายแต่ว่า น้ำนี่
น้ำตอนนี้เท่านี้
โอ
แต่ว่า
้
ที่ตกแทงเอล
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับสันน่ะ น้ำสัมฝ่ามือนี่ล่ะ ปลาแก้นดีคืออย่างนี้ ครับ เอาผู้ใด
เทน้ำเทน้ำเทน้ำ
เต้ผู้ใดได้ปลาคอใหญ่เสียกวน ได้กวนใหญ่เต้
ใครได้ตัวเล็กเสียตัวใหญ่
เออเอา
จับที่ว่าตัวใหญ่มาประชันกันเลยครับ
เอา
ปลาช็อกเกอร์แน่นอน
เบิ่งครับผู้ใดสิได้ปลาตัวใหญ่
อย่างเงี้ยก็บอกได้หัว ปลาช็อกเกอร์
<laughs>
ไปอยู่ในกติกาดิ เห็นไหม เมื่อนี่ร้านร้านกินหน้า สามปีไม่ได้เจอกันครับ
ดึกขึ้นมาครับมันดึกขึ้นมาครับผม
น้ำมันท่านบกจับ
น้ำยังไม่ทันบกเด้แต่ว่าจับมือเปล่า จับมือเปล่าลงสาอีกซะเนาะวันนี้ <laughs> นี่ละกินแรง <laughs> กินแรง
ต้มต้มต้ม
นี่เด้ใบมะขามกระได
เดี๋ยวเอาข้าง
โอ้คำแล้วคำแล้วหาแนวกินแรงเอา หาหูปลาไหล แทงจากบืดดู
เดี๋ยวให้มันจับถือข้อมันก่อน
เอาครับกำลังหาอยู่
มาอยู่
วันนี้แหละ
นี่อย่าง
ลงแล้วได้ยัง
โอ้อยู่ในยางติงบึบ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 เลยคุณน่ะ
เอาเลย
เออไม่แล้วไม่แล้วอยู่ในยางนั่น
ต้อง
ไปแล้ววะ
เอออยู่ในยางนั่น
ไปไปแล้วไปไป
ตอนนี้จะเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ
บึบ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 เลยเอาเอาเอา เบิ้งมันจะจับป่าโชว์ครับอยู่ในยางโอ้ยคนไหม
มา
เฮ้ย
อยู่ลงพื้นแล้ว เอาขึ้นน้องน้ำน้องน้ำอยู่วะ
เออ ติงยุดยุดอยู่
เนี่ยอยู่เออได้บ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ข้าดอกแล้ว
โอ้ย ว่าแม่นมันซอดข้างล่างเลยติ
ในยางวะ
เอาซุ่มไหม
ยางตัวคือกินยางเนี่ย โอ้มันนั่งลงเพื่อนสิ เดี๋ยวก็ว่ามันก็นวมน้ำนวมน้ำอยู่ว่า นี่นี่ ว่ามันแท่งลงเพื่อน เราก็จับปลาใหญ่โซ่เลยมันลงเพื่อนมา
ตีแห้งได้บางอย่างเนาะบึบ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 เลยไหม
เอาตอนนี้ก็ได้ตรงนี้
โอ้ยนี่นี่ครับผม ทางนี้ได้ก้อนนี่
เร็ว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 
โอ้ยหาย
เอา มาแต่ไปเก่งมาได้ปากคอ
เออนี่ นี่มาคอครับผม โอ้ยหลุดมือหลุดมือ พอได้อยู่แล้วแรงอยู่ครับเห็นว่าก็ได้
โอ้ยพร้อมพอดีแล้ว
เออ เอาเอาถุงยางมาให้แล้ววันนี้ ได้ต้มแรงอยู่ดอก ใบมะขามก็อยู่ใกล้ๆนี่
หาย ของแซ่บครับของแซ่บอีสานเฮามื้อแรง
เออ
เอาบ่
เนี่ยต้มต้มต้ม
เออต้มส้มนี่ขิงข่าตะไคร้
น้ำน้ำ
มีหมด บ่ได้ลาบผักกระจองเทศปลาดุกก็ได้ตัว
ค่อยค่อยจองทราบที่แบบเด้อ
<laughs> เออ
การแม่การด้วยนะ
จะไปไหนรอด
เอา
ก่อนจะลงแก้หนาวก่อน
มึงดู
นี่
สองเศร้าดึงออกไป แล้วก็เมื่อไรตรวจใช้กัน
เอาซุ่มวะนั่นซุ่ม <laughs>
ออกแล้วมัน นี่แหละ แม่นบ่
ออกแล้ว
เอาไปลากออกเลย จะไปไหน จะไปไหน
ลงพื้นแล้วนะ ลงพื้นแล้วเก๋เอ้ย
ไม่นั่นต้องไปแดงนะคอยังหนูนะ
นี่แล้วอีสานบ้านเฮา เลี้ยวให้เลี้ยวหน้ากะสูบสาจับปลา พอได้ หาปลาน้ำตะฟัง เฮ้ยเอาละช็อตเด็ดช็อตเด็ดเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาซูมแมวแม่เอาแม่ เฮ้ยเบิ่งดูปาดโถ ได้แล้วแรงอีหลีตัวนี้
แล้วแรงอีหลีครับแล้วแรงอีหลี
ครับเฮ้ยพูดได้
ยอดเลย
โชว์ดูโชว์ดู นี่ครับ เอาเอาเอา ขึ้นหน้าปกด้วย
เมื่อไหร่
มัน
มองเลย ว่าใช่ไหม
จับมือเป่าจับมือเป่า
นี่ขนาดน้ำยังพทันบกครับป่ายังไหลครับผม
เนี่ยมันไปล้างก่อนไหม
ขนาดน้ำบกสีซ้ำใดครับ ขนาดจกเอาน้ำตะฟังนี่นี่ครับผม เอาเริ่มลุยแล้วบาดนี้เริ่มแล้วบาดนี้ เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว เออ พุ่นครับบักใหญ่เลยโอ้ย ปาดพุ่นน่ะสองตัวเลยครับขนาดน้ำยังไม่บกอุ้ยน้ำบกสีซ้ำใด
ได้ต้มซ้ำแล้วได้ต้มแล้วมาแล้ว
เบิ่งดู
น้อยจัดไปแล้วครับ
ตายตายเอ
จัดไปแล้วสองตัวจัดไป้แล้วสองตัว
น้อยจัดไปแล้ว
ยอยู่ในนี่นี่
ขอยังไม่ได้ตัวเลย
ขนาดอยู่ในตมครับผม
ได้แต่หอยกับรอยยิ้ม
อุ้ยบักใหญ่เลย โอ้ยโอ้ย สิบมืดก่อนติครับครับเอา
ทำนี่พอแล้วเดี๋ยวค่อยบกแล้วค่อยเอาไหม
เอากินแรงนี่
กินแรงกินแรงกินแรง
กินแรงครับผม
บ่ายเจอจุดว่ากูยังเงี้ยเหรอวะ ยังไง
ว่าเอาได้
มัดปากดีป่ะล่ะปากมันออกทั้งพุ่นเด้
ได้ได้
<laughs> ปล่อยลงน้ำอีกเด้
มัดแล้วมัดแล้วมัดแล้ว
เอาครับผม โอ้เสียใหญ่นึงตัวนี่
มันมัน
แม่นบ่เก๋ ได้เสียใหญ่แล้วได้นี่ ท่ากันไว้
เสียแล้วครับ
อันนี้เป็นพยานด้วยนี่
ยังไงก็ต้องเสียแล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่สองตัวเลย เอาเอา คือว่าป่ามันมนแล้วมันมันเริ่มบกแล้วเนาะ
มันบวกบวกมันขึ้นมามันมันมามันมามั่งมั่งมั่ง
อ่าอ่า
ขึ้นมาอักตูนะครับ
คือว่า เฮ็ดจังใดก็บ่รอดแล้ว
นี่คือหาเสียงตู
อ่า เอา เดี๋ยวรุ่นไปนำกันครับว่าสิได้จักโจ คันมันมืดก่อนกับมืออื่นก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่
แต่มือเดียวเดี๋ยวพ่อพ่อได้กินแรงแล้วพ่อได้กินแรงแล้ว
พูดนะครับผม
พวกกีเกียงแล้วกรอบกรอบ
โอ้ยมันเหลือแล้วนั่น เหลือแรงแล้วครับตัวใหญ่ <laughs> เอา
เหลือแรงแล้ว
ผู้ใดสิได้อีกครับลงสามคนครับผม ลงสาม
เขามันดีได้กว่าที่ว่ามันเช้าที่ว่านั่นหน่อยมันยอมเลยหากินหัวไหมไม่บอก
เอาลงแม่แข่งน้ำเพิ่นแต่ว่า เราได้สองตัวแม่จับมือเปล่าข้างฟังนี่
ปล่อยมือสมัครเลยก่อน
<laughs> จับมือใช้มือสมัครเลย
เมื่อขึ้นลงที่หลัง ต่อยก่อนเลย
ต่อก่อนเลยมันวะ
ต่อยจับก่อนเลย
มืออาชีพนี่บ่ลงดอกช่วงนี้น้ำบ่บก เอาเอา
บังเส้นบังกำลังจะมาหลาย เอาวิบังไปเส้นอะไรกัน ดีไหมแนะนำว่าเกิดประโยชน์นะ
<laughs> กำลังฮื้อไล่ป่าจาก ไล่ป่าจาก จากตะฝั่งสาลงไป
อ้าวไม่รู้อ่ะ เอาไม่เถอะ
เอาอีกแล้วอุ้ย
หลุดมือหลุดมือ
หลุดมือครับเห็นไปเห็นไปเห็นบ่
มามามา
คันบ่เห็นเดี๋ยวสิสโลให้เบิ่ง <laughs>
ตั้งดีได้ตั้งไว้โอ้ยเนาะ
อุ้ย
ตั้งตรงไหน
รอนี่เกะคือว่า ฟังนี่แม่นหมดล่ะนี่
ฝากได้ตั้งหลายๆ
มันเป็นตมลึกเนาะอยู่นี่เนาะ
ตมเลิกตมเลิก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป่ามันเลยแก่นครับมันอยู่ตาฝั่งครับ
ฝากไปฝากไปก็ ก็เกิดประโยชน์ได้ลงไปนะ ตั้งอะไร
เบิ่งดูขี้ตมครับจำมับเลย
ผมเลิก
ตมลึกแห้งครับผม ก้าวขาลงไปจำมึบจำมึบเลย
สงสัยปลาข้อหน่อย ครับสงสัยตัวหน่อย
ได้อีกตัวน้อยครับได้อีกครับ
ได้อยู่
โอ้หุ่นนะครับหุ่น มีซุ่มแล้วจับบ่ยาก
เนี่ยตุ่มเหรอจับไม่ยากเนี่ยตุ่มเหรอจับไม่ยาก
ว่าน่ะ เรื่องนี้เราเฮ็ดเฮ็ดที่เห็นนั่นหน่อยนอนในไปหลังกันดิ
ได้ได้ได้ด้วยตัว
<laughs> อ้าวเฮาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปน้ำยังไม่ทันบก <laughs> รุ่นไปน้ำกันครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อีสานบ้านเฮาจับปลาสูบ เกี่ยวเข้าแล้วเราก็สูบน้ำจับปลา ในสระ โอ้ยเอาบัวขึ้นเกะ เสียเกะเอาบัวขึ้นมาแกงสายบัวแล้ว <laughs>
เอา สปอร์ตไลท์มาไม่เห็นว่าไงวะ
พูดอะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ขนาดยังบ่ทันน้ำยังบ่ทันบกเด้นี่ <laughs> น้ำบกที่ซ้ำใด ปัดโทครับพูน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 เบิ่งเอาครับบักใหญ่เลยครับ เฮ้ย ตายตายตายเบิ่งดูเบิ่งดูเอาเอา
เออ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อุ้ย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  นี่ครับนี่ครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ นี่แหละตัวปลา น้องนี่เบิ่งเอาครับผม เบิ่งเอาครับ จับมือเปล่านี่ครับ เอาเอา เอาชาตินี่ หาของใส่เอาเหลือหม้อแท้ละเจ้า
เดี๋ยวมัวเลยเดี๋ยว ฟังก่อนฟังก่อน
เอา
เยอะแยะเลย อุปกรณ์การเตรียมไว้ใส่พืชเอาตัวเนี้ย นก
เอาจับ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 โชว์
โอ้
ดูก่อนต่อ
โหขนาด มือสมัครเลยแล้วก่อนมืออาชีพเอาที่หลัง
มือ มืออาชีพ เห็นไปลงไปข้าวเดียว
อ่ามืออาชีพไปที่หลังเลยสบาย
มาทานนี่
อ่านี่แหละของแท้
เอา
เจอของแท้แล้วครับ
มันตาปู
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาอีกแล้วครับเอา เอาทันบ่ทันบ่ อุ้ยป่าไหมครับ สอนป่าน้องนี่ครับ
ลงรางลงราง
สอนป่าน้องนี่นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้มันแห้งนะ
เอาซุ่มแม่ซุ่มแม่
เนี่ยนั่นหมดเลยวันนี้
ซุ่มแม่ เรียบร้อยครับได้อีกแล้วครับอุ้ยเอามาตากล้องที่จัดการ <laughs> ใส่นอบาทนี่นอคือลงลึกแท้ ฮะ มิดเลยบาทนี่ อย่า ไม่มันนี่เบิ่งดูครับ ขนาดมือกล้องยังได้จับเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตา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 ยคุณนะครับโอ้ เดี๋ยวป่าไปไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวกลับมาใหม่
ไม่พ่อกินนี่
ได้อีกแล้วครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาเอาลุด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 
อ่าเนี่ยได้สองมือได้แบบนี้
วาดโถสองมือจับปลาสองมือครับเบิ่งใด
พอปะเก่งน้ำกันมึงดูมึงดูมึงดูกับพอปะเก่งน้ำกันน่ะ
เบิ่งดูเบิ่งดู ครับเบิ่งดูครับ เอาเอา มาแล้วล่ะมื้อนี้ เฮ็ดจังได๋ก็เหลือหม้อแล้วล่ะ
ได้กินแล้วครับได้กินแล้ว
เป็นได้พี่น้องทางบ้านป่าลายป่านี่บ่ คือกันบ่ทางพุ่น เอาเสียนลงแล้วตอนนี้กางเกงสีชมพูนี่ไหม โอ้ยเสียนลงแล้วปลามาเหลือบาดนี่ตัวน้อยตัวใหญ่นี่ตายเบิดละ เสียนจับปลาถึงโคก อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งช็อตพุ่นครับ เดี๋ยวเบิ่งมุมพุ่นนะ ภูมิใจภูมิใจมั้นี่ แต่งไหมแต่งไหมน้ำบุขึ้น
เลยไม่ได้ทำคะแนนกับเขาเลย ก็กุมตะเกียง
คุมเครื่องกันละ เอาอีกแล้วครับผมทางพุ่นครับเอาอีกแล้วพุ่นอ่ะ พุ่นครับโว้ตัวบักใหญ่เลยครับแต่ว่ากล้องไกลเนี่ยจังหน่อย เออพุ่นพุ่นพุ่นครับเดี๋ยวไปมุมพุ่นเขา ทางพุ่นพุ่น อุ้ย ตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลยครับมึงดูมึงดูมึงดู
แล้วแล้ว
เฮ้ย บักใหญ่เลยครับ เกือบมาประทันครับปาดโอ้พุ่นนะครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งอุ้ยขยายให้เบิ้งพร้อมครับ
พอได้ยกพอได้ยก
เป็นไงครับแล้วแรงบ่มื้อนี้
แล้วแรงเลย
โอ้ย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 ป่าแม่สอนให้ สาหน่วยน้อยๆอย่างไหนบ่หมกป่าอยู่นี่ไหม ป่ามาคอนอยู่นี่เมดไหม โอ้ยสา
หาหมองต้นมันหาหมองต้นหาหมองต้น
เออ ของสาเสียเกนี่ว่าธรรมดาเด้นี่ มืดแล้วเด้นี่ <laughs> ทุ่มหนึ่งแล้วครับโอ้ยป่าเต็มถุงเลย เทท่านผู้ชมเบิ่งดู <laughs> เทลงเบิ่งดูว่าป่ามันสิคักสำใดครับผมใหญ่เซียนได้ลงวะ
เรียนลงบ่ได้
คันเซียนลงมานี่เจเต็มครับผมถุงปุ๋ยครับ
เอาถุงไงมาเที่เลย
เดี๋ยวเอาถุงใหญ่มาเทเบิ่งครับผมถ้าเบิ่งน้ำกันครับ ขนาดน้ำยังบ่ทันบกเลยครับนี่อุ้ยเบิ่งดูครับผม ปลาไหม สอนน้ำเพิ่นเลย
อยากเห็นที่ท่านผู้ชมมั้ง เช็ดลงแป๊บเดียว เออซากว่าหนังผี ก็เกียกับห้องก็เกียว่ะ
ปลาชุด
ปลาสูดเนาะ
ปลากระสูบปลากระสูบ
ปลากระสูด
แล้วอยู่นี่ก็มีเด้อ
ใส่ <laughs> โมเมนต์ลามกเด้เตรียมฝาเพิ่นเสื่องไว้ครับนี่ครับที่จับได้
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
อีกตัวนึงอีก <laughs>
โอ้ย เรียบต้นเรียบต้น
อาทวนนะครับ <laughs> นี่ยังว่าเซียนแท้ เฮ้ยเบิ่งดูครับผม เบิ่งดูครับ
พอได้กินพอได้กินพอได้กิน
เบิ่งดูเบิ่งดูพอได้กินว่าซั่นพอได้กินจังไดปลาอยู่นี่ว่ามัน <laughs> บ่แม่นน้อยๆนะครับผมเบิ่งดูครับ เอาวางก่อน นี่ก็ มืดแล้วครับผมแต่นี่ถ่ายมันมีไฟอยู่นะเดี๋ยวมื้อรุ่นเดี๋ยวผมสิ พามาเบิ่งไหมเนาะ อ่ามาแน่น่าจะเป็นมื้ออื่นครับ ถ้าติดตามน้ำกันครับว่าปลาน้องนี่หลายหลายครับผม อ่าสมเจ้าของเพิ่นว่าอีหลี มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ